สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องราวชุมชน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจประวัติศาสตร์ของวัดหมื่นสารในจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีความเป็นมาอันยาวนานและน่าสนใจมากๆครับ วัดหมื่นสารตั้งอยู่ในเขตชุมชนวัวลายจังหวัดเชียงใหม่ วัดแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่สมัยที่เชียงใหม่อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ในช่วงปีพศสองพันหนึ่งร้อยเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับวัดหมื่นสาร แต่เราก็พบร่องรอยศิลปะพม่าที่เจดีย์ของวัด นอกจากนี้ในช่วงที่เจ้ากาวิละครองเมืองเชียงใหม่ ได้มีการกวาดต้อนชาวบ้านจากวัดบัวลาย มาตั้งถิ่นฐานรอบๆวัด จนเกิดเป็นชุมชน บ้านบัวลายที่มีวัดหมื่นสารเป็นศูนย์กลาง หอศิลป์สุทธจิตโต เดิมเรียกกันว่าหอเงิน การออกแบบก่อสร้างหอศิลป์สุทธจิตโต เป็นหอศิลป์ที่สร้างในแบบล้านนาประยุกต์ มีบันไดทางขึ้นที่มุมด้านหน้าสองด้านซ้ายขวา โครงสร้างหอศิลป์มีขนาดกว้าง หกจุดห้า เมตร ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ออกแบบโครงสร้างโดยนายอำนวยนันตากาศ ส่วนการออกแบบลวดลายประดับหอศิลป์มีนายจิรศักดิ์กาวิระ ช่างเงินบ้านวัวลายเป็นสลาเก่า โดยได้นำลวดลายที่เป็นลายพื้นเมืองล้านนาดั้งเดิม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องเงินบ้านวัวลาย ดุลลายโลหะประดับตกแต่งภายในและภายนอกหอศิลป์ โดยมีช่างฝีมือชาวบ้านวัวลายทั้งชายและหญิงหลายคน ช่วยกันตอกลาย ฝากฝีมือประดับหอศิลป์ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยครูบาดวงดี สุภัทโท วัดท่าจำปี อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี วัดหมื่นสารยังเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา อัฐิเหล่านี้ถือเป็นอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านเคารพนับถืออย่างมาก นอกจากนี้ชุมชนบัวลายยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพท้องถิ่นอย่างการตอกลายเครื่องเงิน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของวัดหมื่นสารและชุมชนหมื่นสารในวันนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ